อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหล่ามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อ มาพบกันในช่วงตอนบ่ายของวันที่ 20 นะครับ มีนาคม 65 ตรงกับวันอาทิตย์ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับผมก็ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ แอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทางช่องได้รับชมกันนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลของชุด 3 ตัวบนนะครับ ตรงโต๊ะจากแอดนานานะฮะ แอด Panya นะครับผม สายทหารวิ่งเนาะนะครับ ปากกา 2 สี แล้วก็จะมีข้อมูลของแชมป์บนกันอีกด้วยนะครับผมเอาละเราไม่รีรอไม่รอช้าเรามาเริ่มที่สูตรแรกของเรากันเลยนะครับ สูตรแรกของเราเนาะก็จะเป็น 10 ล่างนะครับ 10 ล่างของแอดสามารถเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะฮะก็ไม่เห็นสูตรนี้มาลงให้นะ น่าจะเป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนั่นเองนะครับผมวันที่ 1 เดือน4/65 นี้นะครับมีหลัก 10 ล่าง ทั้งหมดก็ 7 ตัวด้วยกันเนาะมี 6 มี 7 มี 8 มี 0 มี 1 มี 2 แล้วก็มี 5 นะครับ รัฐบาล 10 ล่างจากแอดสามารถใครที่ติดตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสามารถด้วยนะครับ มาต่อที่เลขดับเนาะก็จะเป็นเลขดับที่แอดจะแนะนำให้คือเลขดับคู่ล่างไปกับแอดมาลิกนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยผ่านนะครับผมทุกหลักเลยนะครับ ออกล่างคือ 03 ไม่มีที่ให้มานะครับงวดใหม่นี้วันที่ 1 เดือน4/65 จะมีดับล่างทั้งหมดก็8 ตัวด้วยกันเนาะไปกลับด้วยนะครับ จะมี 2332 2992 5445 5885 7447 7887 1001 แล้วก็ 9009 นะฮะ จากเลขดับคู่ล่างไปกับแอดมาลิกใครที่รอสูตรนี้อยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากดาบลดต้นทุนแอดมาลิกด้วยนะครับ และข้อมูลสูตรใหม่เนาะก็จะเป็นของแอดอาร์ตนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อนะครับ วันที่ 1 เดือน 4/65 นะครับผมก็จะมีนะครับ2ตัวบนล่างทั้งหมด 6 ชุดเนาะมี 05 นะครับ 45 65 04 นะครับ 06 แล้วก็ 46 นะฮะจากแอดอาร์ตสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมใครที่ชอบเนาะก็ค่อยตามได้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดอาร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่อไปนะครับผมจะเป็นของท่านนี้เนาะเป็นชุดที่ชูเลข3ตัวนะฮะเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักสำหรับในงวดที่ผ่านมาก็ไม่แน่ใจว่าให้เข้าไหมเนาะถ้าใครนะฮะรู้ว่าให้เข้าจริงๆก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยเด้อก็ต้องขออภัยในความที่เก็บข้อมูลไม่ครบด้วยนะครับผมแต่ในงวดใหม่ก็เห็นข้อมูลมาก็จะนำมาแบ่งปันให้เนาะวันที่1เดือน4 65นะครับผมเด่น6เด่น3แล้วก็เด่น9เป็นเด่นบนล่างแบบไม่ปักหลักของอาจารย์ท่านนี้เนี่ยนะครับผมใครที่ติดตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับสำหรับข้อมูลต่อไปเนาะก็จะเป็นเด่นหลักร้อยบนแอดเอทัศนะก็นอกจากจะมีเลขเด่น10หน่วยบนให้แล้วก็มีเลขหลักร้อยบนรับชมให้ด้วยนะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานี้หลักร้อยบนเข้าเต็มๆไปที่8นะฮะออกบนมาที่8 6 7นั่นเอง มาดูงวดใหม่กันวันที่1เดือน4 65นะครับผมก็จะมีเด่นหลักร้อยบน0 1 4 5แล้วก็8นะครับผม0 1 4 5แล้วก็8นะครับ5ตัวด้วยกันค่อนข้างน้อยเนาะนะครับ ใครที่รอสูตรนี้อยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเอทัศอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเด่น10บน8ตัวนะครับแอดเวียงพิงเนาะนะครับคลิปนี้หรือว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ยนะครับบางท่านนะก็คอมเมนต์ขอเข้ามากันนะครับก็ไม่ว่ากันเด้อนะครับผมถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยครับผมเพราะว่าทุกๆข้อมูลเนี่ยหลายคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดจะลงให้ครบทุกๆสูตรที่ ท่านนะครับทุกท่านที่ขอเข้ามากันเนาะนะครับก็ไม่ว่ากันเด้อนะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานี้หลัก10บนแอดเวียงพิงเนี่ยให้เข้าไปที่6นะครับหลัก10นั่นเองนะครับผมมาดูงวดใหม่กันเนาะใครที่ขอเข้ามารับชมพร้อมกันนะครับ ก็จะมีนะครับ6 9 1 4 8 0 3แล้วก็5เนาะ6 9 1 4 8 0 3แล้วก็5นะครับผมตามนี้เลยใครที่ติดตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเวียงพิงด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับข้อมูลต่อไปนะฮะก็จะเป็นแอดระเด่นนะครับแอดระเด่นเนี่ยเป็นสูตรหลัก10บนเท่านั้นแต่ว่าที่ผ่านมานี้หลุดสูตรเนาะไปเข้าหลักร้อยบนสังกัน8นะฮะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่1เดือน4/65เนาะก็จะมีเด่นหลัก10บน7 8และก็9เหมือนเดิมเลยนะฮะในงวดนี้ใครที่รอสูตรนี้อยู่หลัก10บนแอดระเด่นก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลนะครับ แล้วก็สำหรับข้อมูลต่อไปเนาะก็เป็นเด่นบนแบบไม่ปักหลักแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานี้แอดคนโคราชเนี่ยให้เข้าไปที่8หลักร้อยเนาะของ3ตัวบนออกบนมาที่867นะครับงวดใหม่ล่าสุดวันที่1/4/65นะครับ ก็จะมี0 4แล้วก็8เนาะเป็นเด่นบนเท่านั้นนะฮะไม่เด่นล่างแต่เป็นเด่นบนเด้อนะครับถ้าใครติดตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดคนโคราชด้วยเนาะและข้อมูลต่อไปเนี่ยก็เป็นของเด่น10หน่วยบนอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริเขยเมืองเหนือเนาะสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยนะครับให้เข้าเต็มๆไปที่7เนาะ7หลักหน่วยของ3ตัวบนนะฮะออกบนมาที่8 6 7นั่นเองนะครับผม มาดูงวดใหม่กันวันที่1/4/65นะครับ เด่น10หน่วยบนก็คือ0 1 2และก็7นะครับผม0 1 2แล้วก็7นะฮะใครที่รอชมสูตรนี้อยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลต่อไปนะครับผมก็เป็นสูตรเด่น สำหรับสูตรต่อไปเนาะก็มารับชมที่ฝันเป็นจริงนะครับสำหรับงวดที่แล้วก็ถือว่าให้หลุดเนาะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่1เดือน4 65นะครับก็จะมี ชุด3ตัวบน5 2 9ชุดเดียวเน้นๆนะครับผมตัดได้52 92 29แล้วก็59 95นะฮะจากฝันเป็นจริงใครที่รอชมสูตรนี้อยู่ก็รบกวนที่จะเซฟข้อมูลเอาไว้เด้อขอขอบคุณข้อมูลจากฝันเป็นจริงนะครับและก็สำหรับข้อมูลต่อไปเนาะก็เป็นของรับกินทั้งบนทั้งล่างจากแอดโซยุเนาะบางท่านก็คอมเมนต์เข้ามากันก็จะมาลงให้ตามคำขอนะครับผมสำหรับ ดับลดต้นทุนจากแอดโซยุสำหรับงวดที่ผ่านมารับกินบนคือ2นะฮะดับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับก็ถือว่าให้ผ่านเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะครับรับกินล่างก็ถือว่าให้ผ่านเหมือนกัน ให้มาที่รับกินล่างคือ5ดับทุกๆหลักก็ถือว่าให้ผ่านเด้อมาดูงวดใหม่กันวันที่1/4/65นะครับก็ให้มาที่รับกินบนคือ9ตัวเดียวนะครับ รับกินเฉพาะ 10 หน่วยบนเนาะทุกๆหลักคือ 9 นะฮะเอาละใครที่มองหาอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลย อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นรับกินล่างแอดโซยุเหมือนกัน รับกินล่างก็คือ 0 ตัวเดียวทุกๆหลักนะครับผมเอาละในงวดนี้ใครที่ติดตามรับกินล่างแล้วก็รับกินบนแอดโซยุก็เซฟข้อมูลเอาไว้เด้อขอขอบคุณข้อมูลจากรับกินบนล่างแอดโซยุด้วยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นของปากกา2สีเนาะนะฮะชุดนี้งวดที่แล้วเนี่ยเข้าจริงๆไปที่ 03 ล่างตรงๆเลยนะครับผมเอาละมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่ 1/4/65 นะครับมีเลขชุดล่างทั้งหมด4ชุดด้วยกันเนาะ คือ 00นะฮะ01 10 แล้วก็ 11 นะครับผมในงวดนี้เด่น 0 แล้วก็เด่น 1 เนาะนะฮะก็ถ้าใครติดตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากปากกา2สีด้วยนะครับผมแล้วก็ข้อมูลต่อไปนะครับผมก็เป็นเด่นแชมป์บนนะครับสำหรับงวดที่แล้วเข้าชุดเน้นไปที่ 8 หลักร้อยของ 3 ตัวบนเนาะนะครับผมเอาละในงวดใหม่นี้ใครที่ยังติดตามอยู่เนาะวันที่ 1/4/65 นะครับมีชุดเด่นบน 2 และก็ 5 และ ฟาดไปที่ 5 ตัวเดียวเน้นๆนะก็รอผลเนาะแชมป์บนจัดให้ในงวดนี้ใครที่ยังติดตามอยู่เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลแชมป์บนด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับผมจะเป็นของเลขดับบนทุกหลักแอดชนะพลเนาะนะครับสำหรับเจ้านี้ก็ถือว่าเป็นเลขดับสายแข็งเลยทีเดียวนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานี้ ให้มาที่ดับบนคือ 3 ทุกหลักถือว่าให้ผ่านเนาะออกมาที่ 8 6 7นะครับผมเอาละงวดใหม่นี้วันที่ 1/4/65 ดับบนให้มาที่ 3 ทุกหลักเหมือนเดิมเลยนะฮะเอาละในงวดนี้จะดับผ่านหรือไม่ติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากดับอาจารย์ชนะพลดับบนทุกๆหลักนะครับผม แล้วก็ข้อมูลต่อไปเนาะก็จะเป็นของแอดประเสริฐหรือว่าแอด Panya นั่นเองนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยแอด Panya นะครับให้เข้าเต็มๆนะครับแต่ให้มาที่ล่างไปขึ้นบน 6 7 ตรงๆเนาะถ้าใครนะฮะเล่นทั้งบนทั้งล่างก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเอาละมาดูงวดใหม่กันวันที่ 1 เดือน 4/65 นะครับเลขเด่นล่างให้มาที่ 7 และก็เด่นบนให้มาที่ 6 เด้อนะครับชุดล่างก็จะมี1 7 1 7 4 และก็ 78 2ตัวบนก็จะมี 6 63 65 แล้วก็ 69 จากแอดปัญญานะครับผมใครที่ติดตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปัญญาด้วยนะครับผมและข้อมูลต่อไปนะครับผมก็เป็นของแอดนานาชุดโต๊ด3ตัวบนนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานี้เข้าฟาดบนไปที่ 7 และเข้าไปที่ 7 6 8 เป็นชุดโต๊ดของ 3 ตัวบนด้วยเหมือนกันนะเอาละมารับชมงวดใหม่เนาะวันที่ 1/4/4/65 นะครับจะมีชุดโต๊ดนะครับเด่น 7 ตั้งแต่ 701 จนถึง 789 นะฮะตั้งแต่ 701 จนถึง 789ซึ่งสังเกตได้ว่าชุดเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับผมเอาละ 7 จะมาให้เห็นเอกหรือไม่ติดตามกันนะครับผม แล้วก็เด่น 8 เนี่ยตั้งแต่ 801 จนถึง 879 นะฮะตั้งแต่ 801 จนถึง879 ตามนี้เลยทั้งหมด ของแอดนานาจัดให้ในงวดนี้ใครที่รออยู่เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนานาด้วยเนาะนะครับและชุดฟาด เน้นๆไปที่ 7 เหมือนเดิมเลยนะฮะกับงวดที่แล้วเลยเนาะนะครับผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นของสายทหารวิ่งนะครับผมสำหรับชุดนี้เป็นของปลอม 100% เด้อนะครับผมเป็นของปลอม 100% แต่ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะนะครับมาแล้วเนี่ย3งวดติดๆรวมงวดล่าสุดนี้ด้วยนะครับ งวดที่แล้วนะครับเข้าไปที่7นะครับหลักหน่วยเต็มๆของ3ตัวบนมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่ 1/4/65 นะครับของปลอมก๊อปเกรด E เนาะให้มาที่วิ่ง8ตัวเดียวเน้นๆนะฮะซึ่งก็ไปชนกับแอดนานา8ด้วยเหมือนกันนะครับเอาละ8จะมาจริงๆหรือไม่ติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากสายทหารวิ่งก๊อปเกรด A ด้วยนะครับผมเอาละคลิปนี้นะครับแอดก็มีเพียงเท่านี้เด้อขอขอบคุณที่รับชมจนจบไปพร้อมๆกันเนาะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ทั้งปี 65 เนาะนะครับก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ